ผ้าม่านกับวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน แต่ผ้าม่านมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ผ้าม่านนับเป็นอุปกรณ์ทางฮวงจุ้ยที่เอาไว้กันแก้เสริม รวมถึงถ้ามันไม่ถูกไม่ควร มันก็ยังนำเรื่องร้ายมาหาคุณด้วย วันนี้เราจะมาแจกแจงผ้าม่านทั้งข้อดีและข้อเสีย ผ้าม่านเนี่ยนับเป็นอุปกรณ์ในระบบวิชาฮวงจุ้ยที่ยอดเยี่ยมอีกชิ้นหนึ่งที่สินแสที่มีความชำนาญกับพลังงานมักจะนิยมเอามาใช้ เช่น ถ้าเราไปเจอกับพลังงานที่เราไม่อยากจะมองเห็นที่เป็นพลังงานร้ายคุกคามสายตา เราก็อาจจะหาผ้าม่านมาติดเพื่อบดบังสายตาไม่ให้เราเห็นสิ่งนั้น หรือถ้าทิศทางนั้นเป็นทิศทางดีและเราต้องการสีผ้าม่านเพื่อมาส่งเสริมกับพลังงานบุคคล เราก็อาจจะติดผ้าม่านทั้งผืน เพื่อเปรียบเป็นเสมือนพลังงานณธาตุนั้นๆตามสีของธาตุเอามาส่งเสริมให้กับตัวคนได้ แต่ผ้าม่านมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย วันนี้เราจะมาแจกแจงผ้าม่านทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเราได้บอกคุณไปแล้ว ว่าสามารถกันพลังงานร้ายได้หนำซ้ำยังเอามาเป็นอุปกรณ์เสริมพลังงานฮวงจุ้ยให้กับตัวคุณเองได้ แต่ข้อเสียก็มี ผ้าม่านที่มีข้อเสียเนี่ยคือผ้าม่านที่แสงสามารถลอดทะลุได้ ถือเป็นข้อเสียทั้งหมด รวมถึงผ้าม่านสีขาวๆที่เอาไว้บังตาและให้แสงลอด อันนั้นก็เป็นข้อเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าม่านที่ดีไม่ควรจะมีแสงลอดทะลุเด็ดขาด เราจะเห็นว่าเขาจะมีผ้าขาวกั้นม่านก่อนจะมีผ้าม่านเขาเรียกผ้าม่านสองชั้น อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณใช้ผ้าม่านชั้นเดียว แล้วลอดทะลุเนี่ยถือว่าไม่ดี สิ่งที่คุณควรระวังกับผ้าม่าน คือตะขอเกี่ยวห้ามขึ้นสนิม เมื่อไหร่ที่ตะขอเกี่ยวผ้าม่านคุณขึ้นสนิม มันจะนำมาซึ่งโรคกระดูก ตะกัว ทวง ตีนผ้าม่านให้ตึง ห้ามขึ้นสนิมเหมือนกัน ถ้าตะกัวที่ทวงตีนผ้าม่านขึ้นสนิม คุณก็จะมีปัญหาความดัน รวมถึงผ้าม่านที่ละพื้นก็คือเลย จนถึงขั้นละพื้นแล้วเก็บฝุ่น มันก็จะนำมาโรคภูมิแพ้และระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นผ้าม่านนับเป็นอุปกรณ์ทางฮวงจุ้ยที่เอาไว้กันแก้เสริม รวมถึงถ้ามันไม่ถูกไม่ควร มันก็ยังนำเรื่องร้ายมาหาคุณด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขผ้าม่าน ให้คุณตรวจสอบผ้าม่านให้ใช้ดี แล้วสะดวกแก่การใช้อย่างถูกต้องและพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา สวัสดี